เหนือปัญหาแบบนี้เหรอคะ แล้วสุดท้ายก็มาบอกพวกเราเนี่ย เป็นปัญหา ใช่ไม่ใช่ รัฐมนตรี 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 โชว์หน้ามาให้พวกเราเห็นหน่อย
พี่น้องครับแจ้งมาว่ารัฐมนตรีอยู่ชั้น 6 ใช่ไหม ลิฟต์มีกี่ตัว ลิฟต์มีกี่ตัว เดี๋ยวเราขยับไป19ครับขยับมา19 29
คือเราเจ้าหน้าที่คนไหนคะที่ไปประสานกับพวกเราให้พวกเราค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ประสานให้กับพวกเราอยู่ไหนคะ
39
ปลัดอยู่ไหนคะปลัดกระทรวงแรงงาน
ขยับไปครับ เดินไปหน้าลิฟต์เลยเดินไปหน้าลิฟต์เลย อย่าเพิ่งเข้าลิฟต์นะครับถ้าเข้าลิฟต์เมื่อไหร่ให้กดชั้น 6 นะครับ
เปิดลิฟต์ค่ะเปิดลิฟต์ค่ะเปิดลิฟต์
อย่าเพิ่งเข้าลิฟต์นะเข้าลิฟต์เมื่อไหร่ให้กดชั้น 6 นะครับ
ทุกคนกดลิฟต์ไปที่ชั้น 6 นะคะ
ทุกคนมายืนหน้าลิฟต์ครับมายืนหน้าลิฟต์ครับแล้วหันหน้าเข้าหาลิฟต์ครับ ลิฟต์มี2ฝั่งครับมีฝั่งไหนใช้ได้ฝั่งเดียว ถ้าเขาจะปิดลิฟต์ก็ขังพนักงานอยู่ทั้งหมดอ่ะ นี่เป็นเรื่องระหว่างเรากับรัฐมนตรีพนักงานข้าราชการไม่ต้องยุ่งเพราะไม่รู้ว่ารัฐมนตรีคนนี้จะเป็นได้เท่าไหร่จะมียุบสภาวันไหนยังไม่รู้เลยนะครับท่านเกียร์ว่างนะอย่ายุ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ไม่ใช่เรื่องระหว่างเรากับตำรวจไม่ใช่ความขัดแย้งนะครับเป็นเรื่องเรากับรัฐมนตรีครับ
นี่คือบรรยากาศนะคะ จะขึ้นบันไดไปพบรัฐมนตรี ก็ไม่ให้เราขึ้นไป เราจะมาขึ้นลิฟต์ก็ปิดลิฟต์ไม่ให้เราขึ้น นี่เหรอกระทรวงแรงงานพี่น้องโห่ให้กระทรวงแรงงานหน่อย นี่เราแค่ ต้องการมาสื่อสารมาเจรจาเราบอกความเจตจำนงแล้วนี่คือรัฐมนตรีที่ ไม่มี ความคิดเห็นใจลูกจ้างแม้แต่เสี้ยวเดียวของในสมองรัฐมนตรีหรือไง พงกวินอยู่ไหน รัฐมนตรีแรงงานถ้าไม่อยากทำงานถ้าไม่อยากรับเรื่องคนงานก็ออกไป ออกไป ออกไป
อ้าวกดลิฟต์เลยครับกดลิฟต์เลยอ้าวขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ช่วยกดลิฟต์ให้เราครับ อ้าวพี่รปภกดลิฟต์ให้เหรอ
ปิดแล้ว
อ้าวปิดลิฟต์แล้ว
ใช่
อ้าวเจ้าหน้าที่ปิดลิฟต์นะครับเราไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม เรายังไม่ได้กดอะไรเลยใช่ไหมเพราะเจ้าหน้าที่เอามือปิดลิฟต์เองใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ปิดลิฟต์ทำให้ลิฟต์ใช้งานไม่ได้คือใคร คนที่ปิดลิฟต์คือเจ้าหน้าที่ใช่ไหม อ้าวบันไดใช้ได้ไหม อ้าวงั้นไปลิฟต์ฝั่งนู้นลิฟต์ฝั่งนี้ครับแล้วไปฝั่งนู้นกระจายไปครับ แบ่งกันไปแบ่งกันไปที่ฝั่งนู้น ส่วนที่เหลืออยู่ฝั่งนี้ครับส่วนที่เหลืออยู่ฝั่งนี้ ท่านเลขาแจ้งมาแล้วเดี๋ยวท่านเลขาจะลงมาคุยกับพวกเราตบมือกับท่านเลขาหน่อย กลับมาอยู่ที่เดิมกลับมาอยู่พวกเราไปอยู่ที่เดิมตบมือกับท่านเลขาหน่อย ผมชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ผมชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาครับจะกลับมาเป็นนายกแล้วฟังผมด้วย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องขยับเข้ามาอยู่บริเวณนี้นะคะพวกเราต้องอยู่รวมกลุ่มกันนะคะ เพราะเราบอกเลยว่าเรามาเพื่อขอพบปะพูดคุยเจรจาเท่านั้นนะคะพี่ๆเจ้าที่ตำรวจนะคะดูแลความปลอดภัยตามสมควรนะคะตามสมควรนะคะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรงงานกับกระทรวงแรงงาน และพี่ตำรวจมาดูแลเรื่องความปลอดภัยมาอำนวยความสะดวกเราต้องขอบคุณแต่ว่าขอความร่วมมือว่าอย่าขัดขวาง
นี่ครับมารวมตัวกันครับ
การที่ลูกจ้างจะออกมาชี้แจงการที่ลูกจ้างจะออกมาสะท้อนปัญหาให้กับพวกเราเองขออย่าให้เจ้าที่ตำรวจอย่าทำอะไรที่มันเกินเหตุนะคะเราอยากจะให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีเราต้องการจะเจรจาบอกให้พวกเราส่งชื่อใช่ไหม
มารวมตัวกัน
ที่จะเจรจาใช่ไหม จะจัดห้องให้ใช่ไหม มึงจัดมันนานจังเลยวะเนี่ยตั้งแต่เช้ายันเที่ยงยังจัดห้องไม่เสร็จอีกเหรอ จัดไม่ได้บอกเดี๋ยวจะไปช่วยจัดใช่ไหม แค่เก้าอี้โต๊ะประชุมไมโครโฟนไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ยโทรโข่งมี ยังประชุมได้ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวนั่งกับพื้นเอา
เมื่อไหร่จะมา
ไม่ต้องจัดเดี๋ยวนั่งกับพื้น ไทยเหรอเนี่ย นี่เหรอเมืองไทย โอ้โห
เพื่อไทยหัวใจใครวะ
นี่เหรอเมืองไทยอ่ะที่ทำกับประชาชน
เราบอกเลยนะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพงษ์กวินมาจากพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีนโยบายด้านแรงงานมากที่สุดกว่าทุกพรรคใช่ไหม ใช่แต่น้อยกว่าพรรคประชาชนใช่ไหมใช่นโยบายด้านแรงงานคุณมีค่าจ้างก็มีเราจะคุ้มครองแรงงาน5ข้อที่คุณออกมาแถลงตอนที่คุณเป็นรัฐมนตรีน่ะคุณเอาแค่คุณมาเจอหน้าคนงานคุณยังทำไม่ได้เลย ทุกอย่างบอกว่าเรายังไม่ได้รับเรื่องเราไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไอ้คนไม่รู้เนี่ยกองอินออกไปแล้วเรียกคุณยังมาเจอรัฐมนตรีบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อีกไง ถ้าไม่รู้ก็ออกไป ใช่ไม่ใช่ รัฐมนตรี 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 อยู่ไหนออกมา
พี่น้องครับกระจายกำลังลิฟต์นี้กลุ่มหนึ่งตรงนี้ครับกระจายมาตรงนี้หน่อยกระจายมาตรงนี้หน่อย ชั้น 6นะชั้น 6
ไหนรัฐมนตรีอยู่ไหน อ้าว เรามาตามพี่น้องตามมา
ตามแล้วเลขาหนีไปแล้ว
พี่น้องตามมา เป็นข้าราชการในคนที่มาได้อย่างไรประชาชน ทำไมต้องหนีประชาชน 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 ทำไมต้องหนีพวกเรา นี่เหรอ ทำไมรัฐมนตรีทำไมต้องหนีพวกเราคะพวกเรามาอยากพูดคุยกับพวกท่านทำไมต้องหนีพวกเรา พวกเรามารอตั้งแต่เช้า พวกเรามารอตั้งแต่เช้าพวกเราต้องการที่จะพบปะท่านทำไมท่านต้องหนีพวกเรา เราต้องการพบปะท่านทำไมท่านต้องขับรถหนีพวกเราพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เราต้องการมาพบปะอยากจะให้คุยกับพวกเรา มารับใครคะ
เลขาก็บอกว่าจะคุยนะ
ท่านบอกว่าจะคุยกับพวกเราเราก็รอท่านจะไปคุยกับรัฐมนตรี แต่ทำไมท่านหนีพวกเราอ่ะ ทำไมหนีพวกเรา
ตอนนี้รัฐมนตรีนะครับก็ได้ออกจากอาคารหรือว่าที่ทำการ
ทำไมหนีพวกเรา ทำไมถึงหนีพวกเรา
ของกระทรวงแล้วนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นรถประจำรถส่วนตัวท่านหรือเปล่าเนาะไอ้ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ทำไมถึงหนีพวกเราเราอยากรู้อ่ะ
เพราะว่าทุกคนก็มากันตรงที่ รถกำลังที่จะเคลื่อนออกตรงนี้นะครับ เราหล
ยังไม่มีอะไรเลยพี่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่
บในร่มกันนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามวลชนส่วนหนึ่งก็ขอออกมาตรงนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างใน
แล้วพวกเราบอกว่าจะไปคุยกับรัฐมนตรีให้ไปเจรจา
นะครับ ต้องการเจรจาต้องการคำตอบจริงๆเนาะก็น่าจะ มาพูดมาคุยกันเนาะว่า
คุยไม่ได้ก็มาบอกเราว่ารัฐมนตรีไม่มาเราไปนั่งรอค่ะพี่
การที่ไม่เอาเงินเข้ากองทุนแล้วก็เลื่อนไป1 ปีนั้น
ก็บอกคือเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่สำคัญแต่นี่คือในพื้นที่กระทรวงแรงงานเนาะตอบรับเราแล้วมาตอบเราว่ารัฐมนตรีไม่มาผมเป็นเลขาเขาไม่มานะก็มาบอกเรา
ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แล้วก็ต้อง ตอบคำถามพี่น้องประชาชนทั้งประเทศให้ได้นะครับว่าเป็นการเอื้อนายทุนหรือว่า
แล้วเราจะได้หามาตรการต่อไปว่าข้าราชการในกระทรวงแรงงานคนไหนที่มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะเอารัฐมนตรีมาคุยกับพวกเรา
อาจจะข้าม ความสำคัญของผู้ใช้แรงงานหรือไม่นะครับ เพราะว่าในที่ผ่านมาเนาะผู้ใช้แรงงานนั้นก็
เราอยากรู้เรื่องแค่นี้แหละทำไมต้องทำกับพวกเราแบบนี้
ประสบ ในเรื่องของการเลิกจ้างแล้วก็นายจ้างนั้นก็หนีนะครับในขณะนี้
คุณมาทำงานในพื้นที่กระทรวงแรงงานก็ต้องเห็นใจพวกเราบ้างค่ะแค่นั้นเอง
อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นยานพันธ์ตอนนี้ก็จะเห็นว่า นายจ้างนะครับก็ยังอยู่ในเรือนจำเนาะก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว ซึ่งก็จะต้องมีการนัดเจรจากันนั่นก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เราให้เห็นกันนะครับ โอเคเนาะตรงนี้จะร้อนนิดหนึ่งผมต้องการให้เห็นบรรยากาศกันยาวๆเพราะว่าถ้าเราไปตรงจุดร้อนๆแล้วก็ สัญญาณหรือว่าไลฟ์สดอาจจะ
เรียนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่ารัฐมนตรีไม่อยู่แล้วก็จะยื่นหนังสือแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง
ก็เรียกผมจะลงมารับหนังสือก็บอกท่านให้รับตีแล้วผมก็แจ้ง
ตรงนี้ก็
นี้คือที่มาที่ไปยังไง
ท่านไป พอแจ้งท่านไปแล้วเนี่ย
เหตุผลนะ
มันอยู่ที่ดุลพินิจของท่านแล้วเพราะผมแจ้งท่านแล้วแล้วผมก็เซ็นงานเพิ่งเสร็จผมจะไปชลบุรีผมมีงาน
ไม่ใช่พูดถึงว่าถ้าไปแจ้งแล้วท่านรัฐมนตรีว่ายังไงคะหรือได้ตอบกลับ
ถ้าท่านจะไม่ได้บอกอยู่แล้วท่านบอกรอตัดใจก็ปกติท่านก็ว่าไปคือท่านมีไม่ท่านบอกท่านมีภารกิจอยู่
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาเมื่อกี้ท่านเจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้รัฐมนตรีออกจากกระทรวงแล้ว
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ ผมอยู่คนละห้องกันผมไม่ได้นั่งหน้าห้องท่านผมอยู่คนละห้องกันผมก็ทำงานเพิ่งเสร็จเนี่ยลงมาผมจะไปชลบุรีผมมีงาน
ไม่เมื่อกี้ตอนที่ท่านรับเรื่องจากคนงานขึ้นไปเรียนท่านรัฐมนตรีอ่ะ
ผมก็เรียนท่านแล้วก็ผมก็เรียนท่านแล้วเรียนท่านแล้วแล้วผมก็ไปทำงานต่อ ทำไงฮะ มาเรียนท่านแล้ว
ขอเบอร์ท่านไว้ได้ไหมเนี่ย
ได้
ขอมีนามบัตรไหมขอเบอร์ไว้
ด้านในก็คุณบอยเนาะกำลัง มีพี่น้องมวลชนอยู่ด้านในนะครับ
เพราะว่าผมเนี่ย ผมติดต่อมาอาทิตย์กว่าแล้วนะท่านติดต่อเรื่องนี้มาอาทิตย์กว่า ไปประชุมเมื่อเช้าแล้วก็ ทราบว่า
พอดีไม่ใช่หรอกไอ้เรื่องนี้พอดี ผมว่าผมไปต่างจังหวัด
062อะไรนะท่าน
5 6 5 8 9
5 8 9
3 2 2 คือผมว่าไปต่างจังหวัดมาตอนนี้ไม่มีเลขาไม่มีที่ปรึกษาไม่มีอะไรผมออกต่างจังหวัดอยู่ทุกวันเมื่อวานผมก็ประชุมพรุ่งนี้ผมก็ประชุมที่สภาพรุ่งนี้ผมประชุมไปเอง ไม่ก็ได้อยู่หรอกสภาเขาก็มี